สวัสดีครับ ผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับ มาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัด ผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กิมแรงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้มากับปุ๋ยค้างคาวทองนะครับ แล้วก็มาในสวนที่อำเภอมะขาม แล้วก็มากับทีมงานน้องหยกนะครับ ที่ดูแลอยู่ในอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้อยู่ในสวนของคุณพี่อะไรครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีจ้ะ ธำรงลักษณ์ จิตตั้งตรงจ้ะ
ครับ ที่นี่ที่ไหนครับคุณพี่ เนี่ยสวนที่อยู่ที่ไหนครับ
อ่า คลองเวรจ้ะ
คลองเวนอำเภอ
มะขาม
จังหวัด อ่า
จันทบุรีจ้ะ <chuckles>
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นหมอนทองทั้งหมดเลยไหมคุณพี่
ทั้งหมดเลยจ้ะ
หมอนทองทั้งหมดเนี่ยที่พี่ดูแลอยู่ในแปลงเนี่ยมีทั้งหมดประมาณสักกี่ต้นได้ครับ
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยต้นได้นะครับ
จ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดบอกว่าวันที่เราถ่ายวันเนี้ยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งต้องบอกว่าในภาวะตอนนี้คือเป็นภาวะวิกฤตนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเรื่องน้ำ วิกฤตเรื่องลูกนะครับ วิกฤตเรื่องต้นนะครับ ตายกันเยอะเลย เพราะว่าแล้งด้วยร้อนด้วยน้องมี่เนาะ
จ้ะ ๆ
แต่ว่าผมมาสวนเนี่ยเหมือนไม่ใช่ทุเรียนจันทร์เลย เพราะว่าสวยมากนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวมาถามกันว่าคุณพี่เนี่ยเขาใช้นะครับ ปุ๋ยค้างคาวทองตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ รู้จักได้ยังไง คุณพี่รู้จักปุ๋ยค้างคาวทองได้ยังไงครับ
ไปกับน้องหยก
น้องโยพาไปไหน
ไปที่โรงงานจ้ะ
อ๋อ ไปโรงงาน ยังไม่ทำอะไรเลยพาไปโรงงานแล้วเหรอ เหรอแล้วไปที่โรงงานเนี่ยเขาเก็บตังค์พี่ไหม
เออ ไม่ได้เก็บจ้ะ
ไม่ได้เก็บนะ ไปฟรีด้วย
จ้ะ
แล้วไปเนี่ยซื้อปุ๋ยเขายังตอนที่ไปโรงงานอ่ะเขาบังคับซื้อไหม
ยังเลย ยัง ยังไม่รู้เลยจ้ะ
ไม่เขาบังคับซื้อไหม
เปล่าจ้ะ
เขาไม่ได้บังคับ แต่คราวนี้พอพี่ไปเห็นกระบวนการการผลิต
จ้ะ
มีขี้ค้างคาวจริงไหม
จ้ะ
ไปดูสัมปทานมาไหม
จ้ะ
อ่า แล้วพอเสร็จปุ๊บเรามั่นใจเรามาทดลองใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ส่วนเนี้ยต้องบอกนะครับว่าคุณพี่เนี่ยไม่ได้ปลูกตั้งแต่แรก อันนี้นะที่เป็นข้อมูลเนาะ
จ้ะๆ
แต่คุณพี่บอกว่าตอนนั้นน่ะ ก็คือซื้อต่อมาจากเขา
จ้ะ
แล้วมันโทรมใช่ไหมพี่
ใช่
มันโทรมแล้วแล้วคราวนี้เราเจอของดีแล้ว เรามาใช้เลยไหม หลังจากที่ไปดูโรงงานมา
ใช่ ใช่เลยจ้ะ
ย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วเนาะ
จ้ะ
อ่ะ เรามาใช้ตอนนั้นน่ะ นับ นับเล่าให้ฟังก่อน สวนเนี้ยมันเป็นยังไง มันโทรมยังไง เป็นไงบ้างที่พี่บอกผม
ใบมันไม่ได้เขียวเข้มแบบนี้ มันจะเหลืองอะจ้ะ
เหลืองๆนะ คือไม่ดีเลยนะ
จ้ะแบบไม่ จ้ะ
อ่ะ แล้วพอเสร็จปุ๊บพี่ก็เลยตัดสินใจทดลองเอาตัวปุ๋ยค้างคาวทองมาใช้
ใช่จ้ะ
ตอนนั้นใช้เป็นสูตรหงสามเนาะ
อ่า กลับมาจากน้องหยกอะ
อ่ะ
อืม ลูก มันเป็นลูกแล้วอา
อ๋อมีลูกแล้ว อ๋อ ก็เริ่มสามสี่ห้าเลย
สาม สี่ ห้า
พอพี่เอามาใส่เนี่ย พี่ก็ยังบอกต้องบอกว่ายังไม่มีความรู้เรื่องเรื่องการใส่ปุ๋ยเลย
อาๆใช่ๆ ๆอา
คุณพี่ก็เลยบอกเอามาใส่ต้นละสามโลเลย
อา ใช่เลย <chuckles>
อ่า คราวนี้ใส่สามโลเนี่ย พี่ใส่ทุกกี่วันตอนนั้นอะเมื่อปีที่แล้ว
เอ่อ สิบห้า วันเหมือนกันจ้ะ
ก็ใส่สามโลเลยก็ไม่รู้เนาะว่ามันยังไงมันดีไม่ดี
จ้ะ ใช่จ้ะๆ
ก็ใส่สามโลสามโลไปเรื่อย
จ้ะ
กลายเป็นทุเรียนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจัมโบ้มาเลย
<chuckles> มันจัมโบเยอะ
อ๋อ
เยอะมาก
ดังนั้นยืนยันว่าไอ้ตัวสามสี่ห้านี่ใส่ขยายผลได้
ได้จ้ะ
คราวนี้พอเรามีประสบการณ์และมีความรู้จากปีที่แล้วที่ใช้ค้างคาวทองเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ผ่านมาปีนี้นะปีหกเจ็ด
อา จ้ะ
พอปีหกเจ็ดเนี่ย คุณพี่เริ่มใช้เนี่ย เริ่มใช้ตั้งแต่ไอ้ค้างคาวทองโหมสามเลยไหม
ตั้งแต่หกสามสามมาทำใบ
อ่า
แล้วก็พอมีลูกก็มาใช้ตัวนี้
สามสี่ห้า
จ้ะ
แต่ใช้แปดยี่สี่หรือว่าพวกปุ๋ยเร่งไหม
เปล่าจ้ะ
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช่อ่ะ
แล้วเห็นบอกว่าใช้ตัวฮอร์โมนด้วยตัวเนี้ยเหลืองๆเนี่ย
อันนี้เปิดตาดอกจ้ะ
ชัวร์ไหม
ชัวร์จ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดินดูให้รู้เลยว่าว่าดกแค่ไหนได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเออเนี่ย เนี่ยจ้ะเนี่ย
ก็คือที่ผ่านมาปุ๋ยเร่งไม่ได้ใช้เลยตัวเปิดตาดอกก็ลองใช้ เค ที ทู
ไม่ได้ไม่
ก็ติดเต็มไปหมดเลย
ใช่เออใช่แค่ ตัวนี้
อืม
กับอันนี้เปิดตาดอก
สามสี่ห้าแล้วก็ตอนอ่าแล้วคราวนี้ถามต่ออีกหน่อยแล้วพี่ได้ทำสารไหม
อ่า
บอกตรงๆได้เลยพ่น
พ่น พ่นแต่ไม่ได้ออกรัดใบ
อ่าหมายถึงว่าเราพ่นแต่ว่าเราก็พ่นเพื่อให้มันออกเสมอ
ใช่
อ่าถูกไหมเรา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 ต้องการให้มันออกในช่วงนั้นแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือคุณพี่ใช้สามสี่ห้าแล้วก็ตัว
อ่า แต่
เค ทู ช่วย
ใช่
มันเลยออกง่ายใช่ไหม
อ่าแต่พี่พ่นสารมันไม่ได้ผลนะ
อืม
เพราะว่าพ่นอ่ากรกฎา
อืม
แล้วมาฝนมันตกไม่ได้หยุดแล้วมันมันกลายเป็นรัดใบ
อ่า อ๋อ
แต่อันนี้ อันนี้ไม่ได้เขาก็ไม่มีสารแล้วเพราะทุเรียนมันรัดด้วยแล้ว
พี่ทำสารก่อนแล้วก็ตัวนี้ไปใช้ที่หลัง
อ่า อ่า
ใช่ไหมพอใช้ที่หลังปุ๊บไอสารเนี่ยมันหมดไปแล้วเพราะว่าเพราะฝนตกจัดเลยตอนนั้นแล้วเราก็ไม่อยากจะซ้ำแล้วถูกไหม
ใช่ มันหมดไปแล้ว ใช่ใช่ อ่าไม่ได้ไม่ได้ซ้ำ
อ่าคราวนี้คุณพี่ก็เลยเอาสามสี่ห้ามาใส่ เค ทู มาใส่คราวนี้มันออก
ใช่ใช่
อ่าออกในช่วงไหนจำเดือนได้ไหม ประมาณคร่าวๆ
โอ้ประมาณ มันมันบานเดือนมกรา
อ่าจากนั้นก็แล้วก็มันก็ออกมกราก็แสดงว่าออกประมาณธันวา
<chuckles> อ่าใช่อ่าใช่ใช่
อ่าถูกไหมประมาณธันวากว่าๆนิดๆอ่าเลยมา
ใช่อ่าอ่า
ท้ายท้ายคราวนี้ก็เริ่มออกตอนเนี้ยก็เริ่มขยายผล
ใช่
คราวนี้ไอ้สูตรปีที่แล้วเรามีความจำแล้ว
อ่า
เฮ้ยจะใส่สามโลมาโตแน่
<chuckles> ไม่ใส่แล้ว
อ่าเราก็เลยเอ้ยเดี๋ยวมาดูก่อนว่าต้นไหนดกต้นไหนไม่ดกใช่ไหมแต่เรายืนพื้นอยู่ต้นละกี่โลครับ
ใช่ใช่อ่า สองโลจ้ะ
สองโลกี่วันครั้งครับ
สิบห้าวันจ้ะ
สิบห้าวันครั้ง
จ้ะ
คราวนี้เดี๋ยวเราพาเดินดู ไม่มีใบไหม้เลย
อ่า
นะแล้วโคนจะไม่มีแห้งเลย
จ้ะ
แล้วน้ำที่นี่ดีไหมคุณพี่ได้น้ำจากตรงไหน
ดีจ้ะ เขื่อนคีรีธารจ้ะ
ทีละทานแต่ว่าสำคัญที่สุดคือตอนเนี้ยเขามีปัญหากันลดน้ำไม่ลงต่อให้มีน้ำนะ
อ่า
ลดน้ำไม่ลงดินแข็งต้นใบไหม้ลูกร่วงลูกไม่เบ่ง
อ่า
แต่ที่นี่ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีจ้ะ
แค่ใช้ค้างคาวทองมาสองปีนะ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับว่าสวยแค่ไหนสามร้อยต้นนี่มองมองตรงนี้นะเดี๋ยวให้มองยาวไปเลยนะเดี๋ยวให้น้องถ่ายนะแป๊บซี่ถ่ายเห็นไหมมองไปนะ ไม่มีใบไหม้เลย
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเลยครับนะต้นทุเรียนอายุประมาณกี่ปีนะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีอ่าเจ็ดปีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะว่าไม่มีใบไหม้นะ
<chuckles> ไม่มีไม่มี
ไม่มีจริงๆนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะเนี่ยใบเขียวเข้มชุ่มมันนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยทุกสิบห้าวันเลยนี่อ่ะดูความดกครับนี่ไว้กันอย่างนี้เลยนะ <laughs> ผมผมเออนะเดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่นี่ โอ้โห นี่พวงอะไรครับเนี่ย ฮะอันนี้พวงอะไรครับเนี่ย โอ้โหกี่ลูกเนี่ยหนึ่งสองเอาเฉพาะพวงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกชุดนั้นนะครับตรงตรงหัวมุมเนี่ย สิบหกลูกนะ เนี่ยชุดเนี้ยชุดก้อนนี้สิบหกลูกชุดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้ากิ่งเดียวห้าลูกแล้วไม่มีกิ่งตายนะ
อ่า
กิ่งตายไม่มีนี่เป็นพวงๆหมดเลย
ไม่มีจ้ะ ไม่มีจ้ะ
โอ้โหนะครับลูกถ้าอย่างนี้นี่ลูกนี่ประมาณสักสี่ห้าโลนะเนี่ย
ใช่
หนามนี้เนี่ย
ใช่เพราะว่าคนลงเขามาดูแล้วเขาบอกว่าไส้มันจะสามโลสี่โล
เขาบอก อ่า อ่าเขาบอกว่าขอขอเป็น เอ บี ซี ได้ไหมเออเพราะว่าเขาบอกว่าสวยเกินนะอย่าคว่ำเลยนะเพราะสวยทุกลูก
อ่า ใช่ อ่า
นะครับไปเดี๋ยวเราไปดู
เพราะข้างบนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมด
ใช่สวยมากเลยครับ นะเอาเดี๋ยวเราไปดูหลายๆต้น นี่ แล้วดูคุณพี่เขาไว้นะโหดมาก
<laughs> เออ
นะราคาดีก็ต้องไว้อย่างนี้ใช่ไหมคุณพี่
ใช่
พอใส่แล้วต้นไม่โทรมเนาะ
จ้ะ
อ่าค้างคาวทองใส่แล้วต้นไม่โทรมนี่ฮะดูได้เลย
จ้ะ
นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้แป๊บซี่ถ่ายทีละต้นเอาต้นนี้ฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเขาจะไว้เป็นพวงๆแบบนั้นเลยจริงๆมันโตยากนะถ้าไว้อย่างเงี้ย
จ้ะ
ถ้าอาหารไม่ถึงหรือว่าคุณพี่ไม่ใส่สม่ำเสมอตั้งแต่ดอกนะนี่เขาใส่ปุ๋ยตั้งแต่ดอกนะ
อ่าใช่แต่ละดอกจ้ะ
ถูกไหม
ใช่จ้ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยปุ๋ยเนี่ยเขาจะไม่ให้ใส่ตอนที่เป็นพวกเอ่อเอ่อเริ่มเป็นเหยื่อตีนหนูพวกไข่ปลาตาเอ่อเหยื่อตีนหนูพวกมะเขือพวงเอ่อพวกหางแย้พวกผลอ่อนคุณพี่ไม่สนคุณพี่ใส่ทุกสิบห้าวันเลย
ใช่
นะดังนั้นเขาเรียกอาหารมันถูกสะสมเอาไว้ในต้นเพราะว่าตัวสามสี่ห้าสูตรก็ไม่ได้สูงแถมละลายช้ากินน้อยแต่กินนานใช่ไหมพี่นะ
จ้ะจ้ะ
ดังนั้นเราต้องใส่สม่ำเสมอบางคนน่ะบอกว่าเฮ้ยสามสี่ห้าไม่โตเลยแต่เอาไปใส่นู่นตอนลูกไข่ไก่นู่นแต่ถามว่าลูกไข่ไก่แล้วตอนนั้นมียอดอ่อนมันก็เอาไม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับดังนั้นให้ใส่ตั้งแต่มีดอกแล้วถ้าที่สำคัญไม่อยากให้หางแย้ร่วงเนี่ยให้ใส่ตอนนี้เลยตอนดอกบานเลยเพราะมันจะไปกินตอนหางแย้พอดีก็จะไม่ค่อยร่วงด้วยครับ
ใช่ ใช่
อ่าอ่ะนี่นี่เป็นแผงๆนี่อ่ะให้ดูอีกต้นนึงนี่นี่ต้นติดกันนะทุเรียนต้นคู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะไปหมดเลยนี่เจ็ด เอ ทุกลูก โอ้โหนู่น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 นะฮะติดหมดเลย
อืม
อืมผมยังหาใบไหม้ไม่เจอเลยนะส่วนนี้
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเนาะ นะนี่ โอ้โหดูสิเนี่ย นะแล้วแล้วแล้วที่สำคัญนะครับเดี๋ยวให้แป๊บซี่ค่อยๆแผ่น หาปุ๋ยไม่มีเม็ดเคมีนะ นี่ยืนยันนะ นี่
เดี๋ยวเจอไหม
ไม่มีไม่มีเม็ดเคมี
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่เม็ดปุ๋ย
นี่แต่มีมีแต่เม็ดสามสี่ห้าเพิ่งใส่
ใช่ใช่
คุณพี่บอกว่ายังไม่พอใจนะ
อืม
ต้นทุเรียนตอนนี้ทุเรียนอายุประมาณสักเก้าสิบกว่าวันแล้วคุณพี่บอกไม่พอใจเอาเอาอีกสักรอบนึงนะก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าปุ๋ยตัวนี้ละลายช้าครับ
เนี่ยพอใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะแป๊บนึงดูหน่อยอ่าใส่แล้วมันมีจุลินทรีย์ขึ้นนี่ยืนยันเลย
ใช่เนี่ยเนี่ย เนี่ย
แล้วดินนุ่มมากเลยเนาะพี่เนาะ
ดึงง่ายๆเลยจ้ะ
ดินนุ่ม ดินนุ่มมากแล้วที่สำคัญที่สุดนะน้ำที่ลดไปเนี่ยลงไปอยู่ข้างล่างทำให้ทนทนแล้ง
เนี่ย เพราะว่าสังเกตได้แบบเนี่ยเราดึง
อืม อ๋อดึงหญ้าง่าย
ใช่
แล้วรากก็ลอยขึ้นมาง่ายถูกไหมรากทุเรียนเนาะหากินอาหารได้ดี
ใช่ เนี่ยพอพอเราพอเราใส่ไปแล้วมันก็เขียวพอนั้นมันจะเขียว
อืมอืมอืมนี่นี่คนใช้จริงนะ
ใช่จริง <laughs> อันนี้อันนี้ไม่หลอก
อ่าใช้จริงแล้วที่สำคัญ แล้วที่สำคัญพี่พี่ลดน้ำเนี่ยตอนเนี้ยลดประมาณกี่นาที
ชั่วโมงหนึ่งจ้ะ
ชั่วโมงเลยนะ
จ้ะ
ไม่เห็นไหมน้ำไม่ออกข้างเลยลงข้างล่างหมดเลย
จ้ะ
ดังนั้นน้ำทุกนาทีที่ท่านลดไปไม่สูญเปล่าครับลงในนี้หมดถ้าบางคนบอกกลัวเน่าคอดินลดอย่างนั้นถ้าท่านใช้ปุ๋ยนะครับทั่วไปเนี่ยดินมันจะแข็งพอดินแข็งเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยลดไปลงลงยาก
ใช่ เนี่ย เนี่ยคนงานคนงานหวานขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยหว่านชิดโคนไม่เป็นไรเลย
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยคนงานหวานเนี่ยนะ
ถ้าหว่านไปอย่างเงี้ยคือจุลินทรีย์ก็จะไปป้องกันในเรื่องของโรครากเน่าที่รากเนาะพี่เนาะอืมไม่มีปัญหาเลยหว่านชิดโคนได้แล้วปีนี้คุณพี่บอกเน่าคอดินแทบไม่มีเลย
ใช่ อ่าเนี่ยเนี่ย จะขึ้นเขียวเลยเนี่ย จ้ะ
หาไม่เจอเพราะว่าเพราะว่าน้ำเนี่ยขนาดพี่ลด
มันมีแต่มันเหมือนลูกชายบอกเป็นของเก่า
ขนาดพี่ลดไปชั่วโมงนึงสังเกตไหมน้ำไม่มีขังอยู่ข้างบนเลย
ไม่มีจ้ะ
ลงแล้วในในสวนเนี่ยนะครับสภาพความชื้นความเย็นเนี่ยดีมากเขาเรียกความชื้นสัมผัสเนี่ยเนี่ยเราเดินในสวนเนี่ยเย็นมากเหมือนไม่ใช่ทุไม่เหมือนไม่ใช่สวนจันทร์เลยนะเนี่ย
<laughs>
เออเพราะตอนนี้จันทร์เขามีปัญหากันนะครับแต่สวนนี้ไม่มีปัญหาครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆอ่ะพี่น้ำหน่อยฮะตรงไหนฮะ
เออ อ่านะฮะตอนนี้ก็ได้
เดี๋ยว มาถ่ายต้นไหนมันก็ดกหมดเนาะ
<laughs>
โอ้นี่นี่นะนี่มันหาหาไม่ดกไม่เจอนะ
เออ นับ นับก่อนนับก่อน
เออต้นนึงน่าจะประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบมีครับนะคุณพี่เขาไว้พอสมควรแล้วก็ดูจากต้นไหนดกนะครับเราใส่ปุ๋ยเพิ่มแต่ว่ายืนพื้นเราใส่ต้นละสองโล
จ้ะ จ้ะ ใช่ ใช่
นะโอ้โหหนามดีมากเลยเนาะ
จ้ะ
เออหนามดีมากเลย
ก็
หนามอย่างเงี้ยลงชอบใช่ไหมลงก็ชอบหนามนี้
ใช่ ใช่เลย
เออ
คน
คนมา
คนโล่งเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมทิ้งอ่ะจะเปลี่ยนเจ้าไม่ได้เลยนะ
ไม่ยอม <laughs> จะให้ได้มาเฝ้าเลยใช่ไหม
ใช่
เออมาเฝ้าเลย
เพราะว่าเขาเขากะเวลาปั๊บเขาก็
อืม
เข้าอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไม่ยอมให้ใครมาเสนอ <laughs> นะเอานี่ดูครับถ้าดูแนวยาวนี่ก็ไม่มีไหมเห็นไหมแล้วที่สำคัญนะครับสังเกตที่ใบนะเวลาใบสังเคราะห์เนี่ยมันจะเงาสะท้อนแสงวิบวับวิบวับเนี่ยคือตัวช่วยปรุงอาหารแล้วทำให้ลูกโตเร็วนะครับนะครับ
<laughs> ไปทางนี้ดีมั้ง
เดี๋ยวนี่ฮะเดี๋ยวถ่ายนี่แวบๆครับนี่เออนะติดทุกตำแหน่งเลยทรงสวยภูเต็มหนามดีอ่ะพี่เดี๋ยวพี่พาเดินไปฮะอ่าโอเคโอเคให้อ่ะเดี๋ยวเดินไปด้วย
ไปไหนอ้าว
<laughs> น้องยกอ่ะ
น้องยก
ยกยกเดี๋ยวยกถึงสามที่ห้ารอไว้เลย เดี๋ยวติดยก
ติดใจตรงไหนไม่รู้ก็คำนวณอยู่
อ่ะเดี๋ยวเดินเดินอีกสามต้นแล้วปกติ อ๋อนี่ครับนี่ นะ ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติติดน้อยนะเราก็จะเห็นได้เลยว่าลูกมันโตเนาะ
ใช่
ดังนั้นใช้ค้างคาวทองให้จำเอาไว้ว่าต้องไว้ดกๆใช่ไหมคุณพี่
ใช่เนี่ย
ฮะ
พอเราไว้แล้วหนาม
โอ้ลองดู ลองดูสินะ
หนามมันจะดูเนี่ย
แล้วอีกอย่างนึงคุณพี่บอกมีมีอันนี้ด้วยนะทุเรียนหกภูด้วยนะ
มีจ้ะ
เออ โอ้ นะดังนั้นใช้ค้างคาว
ตอนไหนจะจำไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บนึงดังนั้นเนี่ยค้างคาวทองนะครับอย่าไว้น้อยนะใช้แล้วอย่าไว้น้อย
อ่า ใช่
เออไว้ดก
พอไว้แล้วมันจะเป็นไส้อย่างนั้นเนี่ย
เออครับครับ ไปเดี๋ยวเดินดูแล้วยกไปอีก
ตัดไปรอบที่แล้วอ่ะ เจอแต่เจ็ดโลหกโลแปดโล
เจ็ดโล เจ็ดโลแปดโลหกโล นะต้องต้องเขาเรียกอะไรนะต้องไว้ดกดก
ใช่
โอ้นี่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  นี่ ดกพอไหมแบบเนี้ยแล้วเขาจะขึ้นมายังไงแล้วเนี่ยคนตัดอ่ะ <laughs> สงสารคนตัดเลยโอ
เออ้
สวยงามมากครับผม เออ โอ้โหนะเขาเรียกว่าอยู่กันเป็นเอาไม่รู้จะขึ้นทั้งไหนเลยนะ
ดีๆแล้วไม่ยกนะดีๆ
อ๋อ
กลัวไม่ยาก
แต่เป๊ปซี่อ่าเนี่ยอีกต้นหนึ่งอ่ะเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยอ่ะ อ่าเป๊ปซี่ถ่ายอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงมาอ่ะนู่นครับนู่น นะแล้วลูกเสมอกันหมดเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้โห อย่างนี้ชื่นใจครับนะ
จ้ะ
<laughs> นี่ยังไม่ได้นับลูกใช่ไหมคุณพี่ว่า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 ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดอะ
ไม่ ไม่ได้นะ
จำนวนไม่ได้นับนะแต่ปีที่แล้วนี่เรามีเอ่อทั้งหมดได้กี่ลูกปีที่แล้ว
ไม่
คร่าวๆได้น้ำหนักเท่าไหร่ได้น้ำหนักคิดง่ายๆกี่ตัน
อ่า ปีที่แล้วได้ยี่ยี่สิบหกตันเนี่ย
ยี่สิบหกตัน
อ่า
ปีนี้ผมว่าถึงสามสิบ น่าจะถึงเกินมั้ง
อ่าลงตีไว้สามสิบตันจ้ะ
เกินนะสามสิบบวกลบนะ
จ้ะ
ดังนั้นก็แสดงว่าจากยี่สิบหกก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกสี่
อีก
สี่ตัน สี่ตันแต่ไม่รู้ว่าสี่กว่าไหมเพราะว่ามันดกกว่าปีที่แล้ว
อ่าใช่ ใช่
นะแล้วก็ราคาก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะ
จ้ะ
นะ ดังนั้นนะครับก็ต้องฝากนะครับอ่าให้คุณพี่ฝากสักนิดนึงเราใช้มาแล้วสองปีและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถามว่าปุ๋ยตัวเนี้ยมันช่วยคุณพี่ได้ไหมมันลดปัญหาให้คุณพี่ได้ไหมแล้วมันสามารถเพิ่มผลผลิตให้คุณพี่ได้ไหมฝากหน่อย
ได้จ้ะ
บอกหน่อย
อ่าได้
อืม
ลดปัญหาจากการต้นเน่า
อืม
อืม
หนึ่งต้นเน่าเนี่ยลดแน่นอน
ใช่ ใช่
สองผลผลิตเพิ่มไหม
ผลผลิตเพิ่มจ้ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดทำงานง่ายไหม
ง่ายจ้ะ <chuckles> จ้ะ
ง่ายนะ แล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้ภัยภาวะวิกฤตเนาะ
จ้ะ
ที่คนอื่นเขามีปัญหาคนอื่นเขาลูกก็ตัดไม่ได้หนามไม่ขยับนะน้ำก็ลดยากดินก็เป็นกรดแต่คุณพี่
ไม่มีปัญหาจ้ะ
ไม่ต้องคิดมาก
ไม่ได้
เออนะสังเกตดีๆนะครับคนที่มีราศีจับนะว่าจะได้เงินเนี่ยจะเบิกบานอย่างงี้
อืม
<laughs> นะมันไม่เครียด
จ้ะ
ใช่ไหมมันไม่เครียดแต่ว่าเราทำทุเรียนน่ะมันเครียดเพราะว่าถ้าผลผลิตมันไม่ได้ต้นทุเรียนเราตายเราเครียดนะ
จ้ะ อา ใช่ๆไม่
แต่ตอนนี้เราไม่เครียดแล้วเราซื้อ
ไม่เครียดจ้ะ
เออเราซื้อสวนมาตอนนี้เรามีสูตรสำเร็จแล้ว
จ้ะ
เรามีวิธีการใช้ที่มันไม่ยาก
ใช่
อ่านะใช้ง่ายนะครับและที่สำคัญที่สุดทุเรียนโกหกไม่ได้จริงไหมคุณพี่นะ
ใช่ ๆโกหกไม่ได้
นะ นะเพราะวันไหนถ้ามันไม่ดีพี่ก็เลิกใช้กันนั่นเองแต่ตอนนี้มันดีใช่ไหม
เออ <laughs> ตอนนี้มันดีอยู่จ้ะ
รับประกันว่ามันดีใช่ไหมอ่านะครับสมมุติว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาดูคลิปของคุณพี่แล้วเขาอยากจะเดินมาดูขอมาดูพี่ห่วงไหม
ใช่จ้ะ ไม่หวงจ้ะ
นะไม่ห่วงนะเข้ามาดูเพราะว่าพี่ไปดูก็ไปดูหลายส่วนมาแล้วนะหมายถึงว่าดูแปลงสาธิตมาแล้ว
ไม่หวงค่ะ จ้ะ อา
อ่าวันนี้เราเราได้ผลดีเราก็แนะนำเพราะอย่าลืมนะครับถ้าท่านได้ผลผลิตดีและคนในหมู่บ้านได้ผลผลิตดีนั่นคือทุเรียนคุณภาพ
จ้ะ
ของประเทศไทยนะ
จ้ะ
ดังนั้นนะให้ความรู้กันครับนี่เป็นสิ่งดีๆครับ
จ้ะ จ้ะ
ดังนั้นนะครับขอบคุณคุณพี่มากๆเลยที่วันนี้ให้มาดูสวนแล้วก็ได้ใช้ปุ๋ยค้างคาวทองแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับใครสนใจปุ๋ยค้างคาวทองนะครับในเขตของจันทบุรีนะครับก็ฝากที่น้องหยกด้วยเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเจอกันใหม่สวนหน้านะครับแต่สวนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ